สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับ สมกนะคะที่แชมเปี้ยนฟาร์มนะคะวันนี้สมศรีพามาชมบรรยากาศนะคะ จากที่แฟนคลับเนาะเขามาคอมเมนต์ว่า ขอเบิ่งหน้าคนเว้าเราบรรยายนะคะ อ่ะตอนนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ สมพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้านะคะ ของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ ตอนนี้ก็พามาทั่วแปลงหญ้านะคะ เนาะ กับภาค2นะคะ ใส่คำว่า ทำงาน ทำงาน ทำเงิน ในรูปแบบ เคลื่อนยังล่ะ ต้นทุนชีวิตบ่สูงปานใดนะคะ แต่อยู่ในรูปแบบที่ดีนะคะ หมายถึงอีหยังนะคะทำงานทำเงินนะคะ ตื่นเช้ามากก็ต้องเฮ็ดงานนะคะอุ้ยท่านผู้ชมอันนี้บอกนะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆ พอดี อันนี้บ่ได้ว่าสิให้เบิ่งหมอก เบิ่งน้ำพืบนี่นะคะ สมใส่กล่องหนาเดี๋ยวจักสิเห็นบ่บุนะคะ ตอนนี้สมก็อยู่ บริเวณนะคะ แปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ของแชมเปี้ยนฟาร์มกับบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศที่มีหมอกนะคะ เนาะ หมอกยามเช้านะคะ กำลังงามเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ นั่งตากแดดได้ค่ะยามเช้านั่งตากแดดได้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวส่งภาพไปเบิ่งหมอกยามเช้าว่าสิเป็นจังใดเนาะอย่าไปเบิ่งกันเลย ค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศดีส่ำใดนี่ นะคะสิมีหมอกยามเช้านะคะ
มันไม่เข้าหรอมั้งเนาะ
มันไม่เห็นเข้ามานะแม่ นะคะ
แล้วก็ยืนเอายาย จะเปิดเยอะ
หมอกยามเช้านะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็ บน น้องการมาทำไมแม่
มาเอาย่า
เขาไปไหนไหมล่ะวันนี้
ไม่เขาว่าเขาจะชวนไปสวนไปเอารุ่นใหม่รุ่นอ้อย แต่ไม่รู้ถามแม่ก่อนถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรก็จะมา
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอัน ยังไม่ทันได้หดน้ำนะคะ ดินแห้งเนี่ย อันนี้อาทิตย์หนึ่งสิหดนะคะ กสิพามาเบิง หญ้าหวานนะคะทำงานนะคะ ตื่นเช้ามาคนเฮาก็ต้องเฮ็ดงานนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็จะเป็นหญ้าหวานนะคะ เนาะ ที่กำลัง ที่เตรียมตัดนะคะสำหรับสิส่งมื้อนี้นะคะ สิ้นเดือนนี้หญ้าก็คงเบิดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ส่งทุกมื้อนะคะ หมดแล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ กับบรรยากาศเย็นๆนะคะ เป็นบรรยากาศเนาะ มีหมอกยามเช้านะคะ ที่นี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หม่องนี้ อยู่นี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ค่ะ ทำงานทำเงินนะคะ บนต้นทุนต่ำๆนะคะเนาะ คืออีหยังนะคะ ตื่นเช้ามาทุกคนต้องเฮ็ดงานนะคะ สำหรับเกษตรกรเนาะ มื้อนี้ก็สิบรรยายในบรรยากาศที่แบบว่าเย็นๆนะคะ เย็นๆกับอากาศดีๆนะคะ ก่อนที่สิไปเตรียมหญ้าหวานให้กับลูกค้านะคะ ทำงานทำเงินนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือ เว้าด้วยความจริงเนาะ เอาความจริงมาเว้ากันก็คือเงินเนี่ยเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิตอีหลีนะคะ ถามแหน่บ่มีเงินนี่ ไปซื้อของหม่องใดได้คะ นอกจากใช้แอป บ่มีเงินสดเนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี่ก็มีเทคโนโลยีต่างๆเนาะ บ่ต้องพกเงินสดนะคะ โอนเงินผ่านบัญชี โอนเงินผ่านโทรศัพท์นะคะ สมก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้วิธีการโอนเงินผ่านโทรศัพท์นะคะ สิบ่ใช้ถือเงินสดไปเนาะ ก็สิเป็นแบบนี้นะคะเนาะ เพราะว่าเงินจึงเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิตของทุกคนนะคะ อันนี้มันคือเรื่องจริงนะคะ ทุกอย่างต้องใช้เงินนะคะ ดังนั้นเฮาควรเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ ในการบริหารชีวิตเฮานะคะ อันดับแรกนะ คุณต้องรู้จักการวางแผนการใช้ชีวิตนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อคุณต้องใช้หยังแหน่ ใช้จั่งใด มีเก็บเท่าใด เงิน 100 ใช้จักบาท เก็บจักบาทนะคะ เนาะ บ่แม่นว่ากินเบิดซุอย่างนะคะ เป็นหยังคือจั่งสมคือเว้าแบบนี้นะคะ แต่ก่อนนี่เป็น ส่วนใช้คำว่าเป็นลูกจ้าง พอเป็นลูกจ้างเขาเนาะ มีเท่าใดก็ใช้ส่ำนั้นล่ะค่ะ บ่เคยได้มาคิดดอกเด้ว่า มื้อหนึ่งใช้อิหยังใช้ส่ำใดนะคะ แต่พอได้มาเฮ็ดงานของเจ้าของ เฮ็ดหญ้าหวาน แล้วก็มาเบิ่งของที่เป็นของของเจ้าของนะคะ ของของตัวเองเนาะ เริ่มมีการวางแผนการใช้เงินนะคะ เนาะ ใช้คำว่าเริ่มมีการวางแผนการใช้เงินนะคะ ว่าต้องใช้อิหยังแหน่ อิหยังต้องใช้เท่าใด ส่วนใดต้องเก็บ ส่วนใดต้องใช้จ่ายในครอบครัว ส่วนใดต้องจ่ายในฟาร์ม ส่วนใดใช้บำเพ็ญประโยชน์นะคะ สิ่งที่บ่เคยลืมก็คือใช้บำเพ็ญประโยชน์นะคะ หรือถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆก็สิเป็นพวก CSR นะคะ เราทำอะไรที่ให้ประโยชน์ต่อสังคมบ้างนะคะ เนาะ อันนี้สมใส่ในรูปแบบของต้นทุนชีวิต ต้นทุนชีวิตที่ต่ำๆนะคะ เป็นหยังคือจั่งว่าเป็นต้นทุนชีวิตต่ำๆ เพราะว่า สมบ่ได้แบบว่า เริ่มต้นการเฮ็ดธุรกิจโดยการมีเงินเก็บนะคะเนาะ ต้นทุนต่ำของสมก็คือการดำเนินธุรกิจโดยการเป็นหนี้นะคะ เป็นหนี้ก้อนแรกนะคะใส่คำว่าเป็นหนี้ก้อนแรกนะคะ หนี้ก้อนแรกแล้วค่อยเอามาทำเป็นธุรกิจบริหาร งานแล้วก็บริหารเงินบนจุดน้อยๆนะคะใส่คำว่าจุดน้อยๆเลยนะคะเนาะ แล้วก็ต้องรู้รูปแบบของการดำรงชีวิตนะคะรูปแบบที่เป็นรูปแบบของการพึ่งพาอาศัยกันนะคะระหว่างธุรกิจเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ ถ้าลูกค้าคนใดซื้อหญ้าไปก็สิถามนะว่าซื้อไปเฮ็ดหยังเลี้ยงงัวบ่หรือว่าซื้อไปขายให้ผู้นั้นผู้นี้หรือว่าปลูกขายนะคะ เนาะถ้าปลูกขายก็ ถ้าปลูกขายก็คือว่า อิหยังล่ะ ก็บอกพิกัดว่าอยู่หม้องใดก็ เกษตรกรไกลๆสิได้ไปเอาเนาะเพราะว่า ท่านผู้ชมสังเกตหญ้านะคะของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะอันนี้ล็อต2นะคะเหลือซ้ำนี้ละค่ะ จะหมดแล้วนะคะมันจะหมดแล้ว มีแค่นี้ละค่ะเนาะต่อไปก็ต้องรออีกสัก4 เดือนนะคะแล้วเขาถึงสิตัดได้นะคะ ใส่ชีวิตบนต้นทุนที่ดีนะคะ เนาะ ปวดขาขอนั่งก่อน กลับจากโคราชเหมือนนั้นปวดขาบ่เซาเลยค่ะ มื่นนะคะ ตอนนี้ก็นั่งเบิงก่อนว่า มื้อนี้สิเฮ็ดทันบ่นะคะก็ออเดอร์ลูกค้ารัวๆนะคะตอนนี้ นะคะตอนนี้ให้ร้านมาซอยเฮ็ดนะคะ ปวดกับคอกแพะแพะก็มึนๆนะคะ ถามว่ารูปแบบการใช้ชีวิตสมเป็นจั่งใดนะคะ เช้ามาปื๊ดเฮ็ดงานบ้าน ใส่บาตรพระนะคะ ใส่บาตรพระแล้วปั๊บเข้าคอกเคลียร์ลูกน้อยนะ เคลียร์ลูกน้อยเคลียร์แล้วรีดเบิ่งออเดอร์มื้อนี้ต้องตัดเท่าใดเฮ็ดเท่าใดเฮ็ดจั่งใดสิทันไผมาก่อนไผมาหลังนะคะ เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิส่งของช้าแหน่ มี หน้าที่ที่ต้องเฮ็ดหลายอย่างนะคะ เนาะ คนเฮาอะค่ะถ้ารู้จักวิธีการใช้เงินนะคะวิธีการอยากรู้จักเฮ็ดงานอะง่ายๆรู้จักเฮ็ดงานอดทนที่สิเฮ็ดงานแล้วก็ พอเราได้เงินมาเราสิรู้ค่าของเงินว่าเรากว่าสิได้มันมานะเราต้องผ่านอิหยังมาแหน่เนาะ นะคะ แล้วก็รู้จักใช้รูปแบบวิธีการใช้เงินที่ดีนะคะ รู้ว่าอะไรควรซื้ออะไรควรไม่ซื้ออะไรควรลดสมบ่ได้บอกว่าให้เลิกนะคะอะไรควรลด เพื่อลดต้นทุน การใช้เงินในชีวิตประจำวันนะคะอันใดพอเลิกก็เลิกนะคะอันใดพอเก็บก็เก็บนะคะ รู้ค่ะว่ามันเฮ็ดยากค่ะสำหรับสมเฮ็ดยากคือกันนะเฮ็ดยากก็ต้องเฮ็ดนะคะเพราะว่า เทคโนโลยีกับโลกสมัยเนี้ยมันบังคับชีวิตเราให้เป็นไป ใช้คำว่าชีวิตแปรผันตรงนี่แหละบ่แม่นผกผันหรอกแปรผันตรงนี่แหละกับเทคโนโลยีนะคะ ยิ่งเทคโนโลยีก้าวไกลเราก็ต้องพัฒนาชีวิตนะคะ ให้บ่แม่นว่าให้ทันมันนะ ให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับมันได้นะคะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ นะคะพอมีเทคโนโลยีเข้ามามันก็ต้องสร้างวรรณกรรม นวัตกรรมนะคะแต่เฮ็ดจั่งใดถึงสิเกิดนวัตกรรมทางการเกษตรที่ดีนะคะบ่แม่นเครื่องมือเครื่องใช้นะนวัตกรรมนะคะ เราสามารถ มองมันเป็นพวกในรูปแบบการคิด สร้างสรรค์ในรูปแบบทางการเกษตรการคิดที่สร้างคุณค่าให้กับ การทำอาชีพเกษตรนะคะเพื่อบ่ให้ ชาวบ้านหรือคนที่เฮ็ดเกษตรเป็นเครื่องมือให้กับ องค์กรธุรกิจต่างๆนะคะ ถ้าเรารู้จักจัดการตนเองแล้วก็ดูแลตนเองได้เราสิสามารถควบคุมราคา ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เราผลิตออกมาได้นะคะโดยคำนึงถึงนะคะเกษตรที่พึ่งพากันนะคะบ่แม่นตั้งราคาไว้ซะสูงนะคะเอาต้นทุนที่เราอยู่ได้เอาราคาที่เราอยู่ได้นะคะ เนาะ ลางคนนี่น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะบ่แม่นนะคะบ่แม่น ตอนนี้ของส้มก็ออเดอร์รัวๆนะคะ <laughs> แบบว่า ทุกมื้อนะคะใช้คำว่าทุกมื้อ ถ้าตัวอย่างทำเคสของส้มนะของแชมเปี้ยนฟาร์มส้มสามารถขึ้นราคาได้เลยท่อนละ2 บาท แต่เราก็บ่เฮ็ดอันนี้เว้าเลยนะคะน้ำขึ้นให้รีบตักโบราณท่านว่านะคะมันไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือขายราคานี้ก็คือราคานี้แล้วก็สิเป็นราคานี้ตลอดไปนะคะ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะคะเนาะ เพราะว่าเราเบิ่งต้นทุนการผลิตนะคะดูเพราะว่าส้มก็ต้องลางเทื่อก็ต้องไปหาคนงานมาเฮ็ดถ้ามันหลายนะเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้นะคะเพราะว่าพี่นาเพิ่นก็เฮ็ดงานเทศบาลเนาะเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าสิมาซอยได้ทุกมื้อนะคะในเมื่อเราตัดสินใจออกจากเทศบาลแล้วออกจากการเฮ็ดงานราชการแล้วเราก็ ต้องบริหารธุรกิจให้ได้ต้องเฮ็ดให้ได้นะคะเนาะ นี่ก็เป็นทิป นะคะสำหรับการใช้ชีวิตของเรานะคะใช้คำว่าใช้ชีวิตของเรานะคะ บนธุรกิจน้อยๆที่เอิ้นว่าแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ แล้วก็ใช้หลัก การคิดที่สร้างคุณค่าให้กับเกษตรกรแล้วก็ใช้หลักการคิดแบบพึ่งพานะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ เรื่องเป็ด ไข่เป็ดเค็มไข่เค็มนะไข่เค็มนะไข่เค็มที่จากเป็ดก็คงสิชะลอนะคะเพราะตอนนี้ก็สิพาชาวบ้านนะคะส้มสิเฮ็ด ก็คือว่าพวกเราใช้คำว่าพวกเรานะคะ พวกเราคือใครพวกเราคือกลุ่มจิตอาสานะคะ เนาะซึ่งสมก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะคะกำลังสิ เริ่ม สิเฮ็ดฝายนะคะฝายชื่อฝายมีชีวิตนะคะจากการไปอบรมเนาะที่โคราชนะคะเป็นครูฝายนะครูฝายสร้างฝายมีชีวิตโดยใช้อุปกรณ์ทางธรรมชาติเท่านั้นนะคะไม่มีคอนกรีตไม่มีตะปูไม่มีเหล็กนะคะเพราะว่าจากการที่สมไปเบิงที่เข้าเจ้าเฮ็ดแล้วหนึ่งมันสร้างคุณค่าให้ภายในชุมชนนะคะสร้างคุณค่าให้ชุมชนสร้างแม้กระทั่งการท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะคะ สร้างเด็กน้อยให้รู้จักมารักษาร่างกายเจ้าของให้แข็งแรงนะรู้จักว่ายน้ำอย่างเด็กน้อยน้อยๆบ่ต้องไปหาสระว่ายน้ำหรูๆนะคะ อันส่ำนี้ก็เฮ็ดได้นะคะสมไปเบิ่งแล้วสมเห็นอยากมีบ่อแบบนี้นำบ้านเด้ว่ะ เนาะ นะคะ เป็นการสร้างต้นทุนหน่อยๆนะเริ่มจากฝายมีชีวิตตอนนี้สมกำลังสร้างต้นทุนหน่อยๆเริ่มจากฝายมีชีวิตใส่ประโยชน์นี้แหละค่ะ นะคะและเราก็ต้อง เฮ็ดให้ได้ใส่เวลาในกระสร้างมันนะคะขอแค่เรารู้จักทำนะคะเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดหญ้าให้ลูกค้าก่อนค่ะนะคะเดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์นะคะสำหรับ ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับเนาะหลายๆท่านที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางแชมป์ฟาร์มนะคะที่ให้เสนอคลิปอย่างต่างๆนะคะช่วงนี้เรื่องงัวเรื่องควายก็สิ ยอมๆก่อนนะคะ บ่แม่นยอมๆสมยังบ่ทันได้ลงพื้นที่เนาะด้วยความที่หนึ่งเฮ็ดหญ้าหวานเร่งเฮ็ดหญ้าหวานส่งลูกค้าแล้วก็เบิ่งแพะนะคะสองนะคะ รวมทั้งเรื่องงานของการทำฝายมีชีวิตนะคะที่เราต้องทำนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนนะคะแล้วก็ถ้า เฮามีน้ำเนาะบริเวณนี้มีน้ำนะเฮาสามารถสร้างพืชเศรษฐกิจ นะคะได้อย่างดีนะคะเราสามารถเฮ็ดให้เกษตรกรนะคะ สร้างรายได้ให้กับเจ้าของนะคะสามารถ เฮ็ดให้คุณภาพชีวิตของเจ้าของดีขึ้นนะคะนี่ก็เป็นที่คือเป็นความคิดที่สมวางไว้อะสมอยากเฮ็ดให้ได้แบบนี้นะคะก็คือเฮาต้องสร้างอีหยังแล้วเฮ็ดให้ หลายๆคนตระหนักถึงคำว่าเกษตรกร ตระหนักถึง การเป็นลูกชาวนาหรือลูกชาวสวนนะคะ เนาะเฮ็ดให้มันแบบว่า มีคุณค่าอีหลีนะคะบ่แม่นว่า เฮ็ดไปเราต้องมานั่งคิดหนี้นำหลังนะคะเฮ็ดไปแล้วมันต้องโละหนี้โละหนี้โละสินนะคะที่มีอยู่นะคะตอนนี้สมกับทยอยนะคะการโละหนี้สินเพราะว่าบ่มีไผหรอกค่ะที่สิบ่มีหนี้สินนะคะ คนเฮา แทบสิติดลบกันทุกคนนะคะก็คือมีหนี้สินอยู่แล้วเนาะ ที่เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิเคลียร์หนี้สินของเฮาให้เบิดแล้วใช้ชีวิต ด้วยความสุขแล้วก็สบายใจนะคะเนาะ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะคะเนาะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจเรานะคะเดี๋ยวส่งไปเฮ็ดหญ้าให้ลูกค้าก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ